สวัสดีครับ นี่เกม Samurai นะครับ มาเปิดกล่องกันเลย ก็ให้เรา set up ก่อน เดี๋ยวเราแยกของมาก่อน ไอ้พวกนี้คือแผนที่ที่เราจะใช้เล่น อันนี้จะเป็นฉากกั้นของแต่ละผู้เล่นสีสี อันนี้พวกจะเป็นแผ่น tile ของผู้เล่นสี่คนสี่สี อันนี้เดี๋ยวเป็นตัวนับคะแนนตอนจบ ส่วนอันนี้เป็น แท่นพลาสติกที่เราจะต้องแย่งชิงกันนี่แหละครับ เป็นเป้าหมายในการชนะเกม เดี๋ยวเราเริ่มจากการต่อแผนที่ก่อน ก็คือเราจะเอาแผนที่ญี่ปุ่นเนี่ย มาต่อ ทีนี้อยู่ที่จำนวนผู้เล่น มันจะมีบอกอย่างแผ่นนี้ใช้ ถ้าเล่น สามสี่ คนก็ใช้แผ่นนี้ หรือแผ่นนี้เนี่ย สองถึงสี่ คนถึงจะใช้แผ่นนี้ เอาเป็นว่าถ้าเราใช้สี่เล่นสี่คนก็ใช้หมดเลย แล้วก็เอามาต่อกัน ทีนี้การต่อ มันก็จะมีตัวอักษรบอกอยู่ครับ อย่างเช่น อันนี้ครับ ตัว A กับอันนี้ตัว A ใช่ไหมครับ ก็คือเอามาต่อกัน อะไรประมาณนี้ เอ่อ เดี๋ยว โอเค อันนี้จะเป็นตัวอย่างแค่นี้ก่อน ทีนี้ หลังจากที่เรา set up อันนี้เสร็จแล้ว ก็ให้มา set up ไอตัวเนี่ยครับ ไอพลาสติก เม็ดพลาสติกเนี่ย มันจะมีทั้งหมด สามแบบ พระพุทธรูป ข้าว แล้วก็ปราสาท ทีนี้อยู่ที่จำนวนผู้เล่นครับ ถ้าเราเล่นกันแค่สองคน เราจะใช้ชนิดละเจ็ดชิ้น สามคนใช้ชนิดละสิบชิ้น สี่คนใช้ชนิดละสิบสามชิ้น ก็เอามา เซตมาให้ครบก่อน พอครบอะไรที่ไม่ อันไหนถ้าเราเล่นน้อยกว่าสี่คน อันไหนที่ไม่ใช้ก็เก็บใส่ถุงไป หลังจาก set up ตรงนี้เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มา ขอเป็นของผู้เล่นบ้าง ก็เลือกเลย ใครจะเอาสีไหน ก็เอาฉากกั้นไป ฉากกั้นได้ไปก็เอาไปวาง ฉากกั้นของใครของมัน หลังจากนั้น ก็เอาแผ่นทาย นะครับ ที่เป็นสีของตัวเองมา ทีนี้ก่อนเริ่มเล่นให้เราเลือกเลยครับ เลือกมาห้าชิ้น ชิ้นไหนทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าเลือกมาก่อนห้าชิ้น เราชอบชิ้นไหน คิดว่าจะได้ใช้ชิ้นไหน เลือกมาห้าชิ้น แล้วก็ไปวางไว้หลังฉากกั้น ที่เหลือ ให้เราคว่ำครับ คว่ำให้หมด คว่ำด้านหลัง เสร็จแล้วเราก็คลุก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 มัน แรนดอม เพื่อที่เราจะไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร พอทุกคนทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็ พร้อมใกล้จะเริ่มเล่นแล้ว ทีนี้เราก็จะเริ่มเล่นโดยการ set up ไอตัวเม็ดพวกนี้ครับ ให้ดูบนกระดาน บนกระดานเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนเป็นรูปอาคารอยู่เนี่ยหนึ่งหลัง ช่องนี้มีสองหลัง ช่องนี้มีสามหลัง ต่างยังไง ก็คือ ช่องนี้มีสามหลังเนี่ย ให้เราวางไอ้พวกเนี้ยสามชนิดที่ต่างกัน สองหลังก็คือวางสองชนิดที่ต่างกัน ส่วนหนึ่งหลังก็วางหนึ่งชนิด หนึ่งก็วางไปเลยชิ้นหนึ่ง ก็ความจริงเราก็เริ่มจากการเอาไอ้สามชนิดที่ต่างกันเนี่ยไปวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เลย เพราะมันเป็นช่องเดียว หลังจากนั้นทุกคนก็จะผลัดกันวาง เอาไอ้ไอ้เนี่ยอะไรก็ได้ของเราไปวาง คนอื่นทุกคนก็หยิบมา ถ้าเขาถ้าเขาจะวางในในช่องเนี้ยก็ต้องวางให้มันต่างกัน หลังจากไอ้พวกช่องสองช่องเนี่ยมันหมดแล้ว ก็ค่อยมาผลัดกันวางช่องหนึ่งช่อง ก็วางผลัดกันวางไปเรื่อยๆเลย จนมันเต็ม มันจะเต็มพอดีครับ เพราะเราคัดไว้แล้วว่าแบบเล่นกี่คนต้องใช้ไอ้เม็ดสีดำเนี่ยกี่ชิ้น อ่ะสมมติสมมตินะว่าเนี่ยวางเต็มแล้ว แล้วเราก็ พร้อมที่จะเริ่มเล่นแล้ว ทีนี้วิธีการเล่น มีอย่างเดียวเลยครับ เลือกหนึ่งแผ่นจากหลังฉากกั้นของเรา แล้วก็เอาไปวางไว้บนกระดาน หลังจากวางเสร็จ ก็หยิบหนึ่งแผ่นจากตรงนี้ สุ่มครับจากตรงนี้เข้ามาในที่ที่ฉากกั้นของเรา จบแล้วก็ตามคนต่อไป ทีนี้เป้าหมายของเกมคือการแย่งชิงไอ้เม็ดดำๆพวกนี้ใช่ไหมครับ จะชิงยังไง ก็คือระหว่างที่เราเล่น ถ้าเราวางไอ้ของพวกเนี้ยสมอันนี้ผมสมมตินะ เดี๋ยวผมวางสมมติให้ก่อน จนมันสิ่งที่เราวางเนี่ยมันถูกล้อม ครับ อย่างอันนี้สมมติอันนี้เป็นเป้าหมายนะครับ เนี่ยเราวางไปวางไป จนกระทั่งมันล้อมหมด อ่า นี่ครับ ล้อมแค่บนบกพอตรงพื้นที่สีฟ้าน้ำเนี่ยไม่นับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือจะมาดูกันว่าใครจะได้ไปเนี่ย ในพื้นคนที่ล้อมมันเนี่ยมีสีเหลืองกับสีแดง คนที่จะได้คือคน อันนี้สิ่งนี้คือข้าวใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดูแผ่นที่เป็นแผ่นข้าว ว่าใครมีพลังของแผ่นข้าวมากกว่า อย่างเนี้ยสีเหลืองมีรวมกัน ห้า ฝั่งนี้มันรวมกันห้าก็จริง แต่อันนี้มันไม่ใช่ข้าว ดังนั้นไม่ไม่นับ มันก็จะนับแค่นี้ ก็คือเป็นอ่าสาม อย่างเนี้ยสีเหลืองก็จะได้ไป เราก็จะมาแย่งชิงไอ้ตัวพวกนี้กัน ทีนี้ไอ้เดี๋ยวจะมาอธิบายแผ่นพวกนี้เขามีอะไรบ้าง ก็คือในหน้ากระดานเนี้ย มันจะมีด้านหลังของชากั้นของทุกคนเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าแต่ละคนมีอะไรบ้าง มันก็เหมือนกันแหละครับ ก็คือมีพื้นฐานอะไรก็คือปราสาท พระพุทธรูป ข้าว ส่วนตัวพิเศษคือพวกนี้ครับ อย่างใบนี้ ใบนี้ไม่ต้องไปเอาไปวางบนในกระดานนะครับ ให้เราใช้มันโดยการหยิบออกไป แยกออกไปจากเกมลงกล่องเลยก็ได้ เสร็จแล้วตามรูปเลยครับ เราสามารถสับเปลี่ยนตำแหน่งไอ้ของพวกนี้ได้ เช่นใช้ปุ๊บเราอาจจะสับเปลี่ยน สมมติว่าสับเปลี่ยนอันนี้กับตรงนี้อย่างนี้ก็ได้ ใช้เพื่อช่วยตัวเองให้เรายึดครองได้ง่ายขึ้นหรือแกล้งคนอื่น ต่อมาอาจจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์สีแดงอยู่ ไอ้สัญลักษณ์เนี่ยมันเรียกว่า fast icon fast ที่แปลว่าเร็วครับ ก็คือถ้าเราใช้ แผ่นที่มันมีเนี่ยมันจะมีที่เป็น fast icon อยู่ ถ้าเราใช้ปุ๊บ เราจะได้ใช้อีกแผ่นหนึ่งทันที ก็คือในตาเดียวเราจะเล่นได้สองแผ่น แต่ว่าแผ่นที่สองที่เล่นอ่ะห้ามเป็นแผ่นที่เป็น fast icon อีกครั้ง ก็คือเขาเขาไม่ให้เราเล่นรัวๆ ต่อมาอันนี้อันนี้คือเลขศูนย์นะครับ ความสามารถมันคือเนี่ยครับคือสับเปลี่ยนมันดูจากสัญลักษณ์ สับเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวผมขอหาเลขศูนย์ก่อน เดี๋ยวทำให้ดู ก็ก็คือเราจะใช้เลขศูนย์เนี่ยไปสับเปลี่ยนกับแผ่นของเราบนกระดาษ เช่นผมใช้เลขศูนย์ไปสับกับแผ่นนี้เอาไปแทนที่ แล้วก็เอาแผ่นนี้ย้ายไปวางที่อื่นได้ ต่อมาเรือ ตาม background มาเลย คือมันเป็นสีฟ้า ก็คือต้องวางในน้ำ เรือเนี่ยมันเป็นเหมือนบวกพลังช่วยในการที่เราไปยึดในพวกนี้ได้ ยึดใช้ยึดอะไรก็ได้เลยครับ แค่ว่ามันจะแบบต้องวางบนน้ำเท่านั้นไปช่วยเสริมในทางน้ำ ไม่จำเป็นต้องล้อมล้อมน้ำหมดนะ อย่างที่ผมบอกตอนแรก เรือมี fast icon ก็ใช้ได้รัวๆอ่าไม่ใช่ได้รัวก็ใช้ได้อีกแผ่นหนึ่ง ต่อมาไอ้พวกนี้คือโลนิน โลนิน ก็คือจะเป็นรูปแบบเนี้ย เป็นคนถือใส่ชุดเกราะถือดาบ สามารถเอาไปวางแล้วก็ใช้ยึดอะไรก็ได้ ก็คือมัน เหมือนเป็นโจ๊กเกอร์ใช้ยึดอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตรงตามรูปนั้นๆ สุดท้ายคือซามูไรจะมีแค่แผ่นเดียวนี่แหละ คือขี่ม้าพลังหนึ่ง เหมือนโลนินครับ คือใช้ยึดอะไรก็ได้ พลังหนึ่งแถมมี fast icon ด้วย เล่นได้ใบต่อไปด้วย ทีนี้เกมเนี่ยมันจะถูกเล่นไปเรื่อยๆ ผัดกันเล่น ผัดกันวาง แล้วก็ยึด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 นี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจบเกม เกมมันจะ trigger จบเมื่อ ของชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ จากทั้งสามชนิดนี้ หมดไปจากกระดานจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีให้หยิบอีกแล้ว ก็คือจะจบเกม หรือ ตอนที่เราวางแผ่นพลังมาวัดกันเนี่ยว่าใครจะได้ของชิ้นนั้นๆเนี่ย ถ้าดันพลังเท่ากัน คือจะไม่มีใครได้ครับ มันจะถูกดึงออกไปจากเกมเลย แล้วถ้าเกิดถูกดึงออกไปจากเกมแบบเนี้ยครบสี่ชิ้นเกมก็จะจบเหมือนกัน ทีนี้พอเกมจบเราก็จะมาดูคะแนนกันครับ คะแนนเนี่ยอย่างที่บอกมันคือไอ้การยึดไอ้สีดำๆนี่ใช่ไหมครับ มันก็จะมาเราก็จะมาดูกันว่า ใครยึดอันไหนได้มากที่สุด เช่นคนนี้ยึดพระพุทธรูปได้มากที่สุดก็ได้อ่ะได้เนี่ยเคี้ยวเนี่ยไปเป็นคะแนน คนนั้น ยึดข้าวได้มากที่สุด คนนี้ อ่าไม่ได้อะไรอ่ะสมมติว่าปราสาทมีคนนี้ยึดได้มากที่สุดอีก คนเนี้ยได้เคี้ยวสองอันก็คือชนะไปเลย อย่างที่เห็นก็คือเราต้องพยายามยึดของให้ได้มากที่สุดสองชนิดเรา ชนะได้เลย แต่ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเอ้ยสามคนมีสามผู้เล่น ยึดได้มากที่สุดสามอย่างเลย มันจะคิดยังไง ก็คือสมมติคนเนี้ยเขาสมมติเขามีของของอย่างนี้นะ เขายึดพระพุทธรูปได้มากสุดใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้า ถ้ามันเสมอกันอย่างเงี้ยเขาก็เอาไอ้พระพุทธรูปเนี่ยออกไปไม่นับ แล้วก็ดูที่เหลือของเขาว่ามีกี่ชิ้น อย่างนี้เขามีอันนี้หนึ่งชิ้น คือเขามีหนึ่งคะแนน ทุกคนก็ทำเหมือนกัน อย่างคนเนี้ยมีข้าว เขาเอาข้าวทั้งหมดเนี่ยออกไป แล้วก็ดูชิ้นที่เหลือว่ามีกี่ชิ้นนับรวม นับรวม ใครเยอะสุดก็ชนะ เกมก็จะมีเท่านี้เลยครับ ก็เล่นไม่ยากครับ ขอบคุณมากครับ